ครับก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องสวนเกษตรหงาแม็กโฮซิ่งลิงข่วนรวมคลิปนะครับ วันนี้มาคุยถึงเรื่องคนที่กำลังมองหาในการ ที่จะปลูก บัวหลวงนะครับหรือ บัวสีขาวบัวสีชมพูเนี่ยนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่จะ แบบว่าจาก ประสบการณ์หรือว่าจากที่ผมปลูกมานะครับก็คือ ปลูกแบบไหนง่ายที่สุดนะครับ ก็คือมีสองวิธีนะครับปลูก <coughs> แบบเมล็ดหรือแบบ เง่าหรือเถามันนะครับ หรือไหลนะครับที่เขาเรียกไหลนะครับไหลบัวนะครับไหลบัวก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ส่วนตัวนี้ผมไปขุดไหลมาหรือเง่าเนี่ยนะครับไหลกับเง่าเนี่ยครับบางบางพื้นที่เขาจะเรียกต่างกันนะครับ แต่ส่วนมากภาคกลางเขาจะเรียกไหลนะครับไหลบัวนะครับ แต่เราเรียกเป็นเง่าแล้วกันอ่ะครับนี่ครับ ผมก็จะขุดเอาแบบนี้มาตัวนี้ผมขุดมาแค่เง่าเดียวนะครับมาปลูกแล้วก็ ปูผ้ายางตัวนี้มันจะมีดินนิดๆหน่อยๆด้านล่างนะครับ มันก็เลื้อยเต็มนะครับ แหนแดงเพิ่ง <laughs> เกือบตายก็หมดแล้วฝั่งนู้นตายหมดแล้วครับเพราะว่าน้ำแห้ง น้ำแห้งทีนี้ปุ๋ยมันเข้มเกินไปนะครับทีนี้ มันเน่าปุ๊บทีนี้ด้านล่างครับ เป็นกากของแหนแดงทั้งนั้นเลยครับเป็นปุ๋ยอย่างดีแล้วครับเดี๋ยวผมรอเวลาว่างก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาตักเอาไปใช้ ส่วนตัวนี้ได้น้ำฝนมาเติมแล้วรอดคืนแล้วครับ ตายก็หมดแล้วครับเหลือประมาณสัก สองสามกำมือเนี่ยแหละครับประมาณนั้นนะครับ ก็เนี่ยรอดมาคืนแล้วนะครับเอามาคุยถึงเรื่อง ไหลบัวนะครับเนี่ยถ้าเราจะไปขุดมานะครับ ขออภัยนะครับเดี๋ยวติดผ้าแยงนะครับ นี่นะครับ เราขุดเอาไหลแบบ แต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะครับตัด ตัดตรงนี้เลยนะครับตัดตัดออกแล้วเอาแต่ตัวนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับ โอ้หอยเกิดเยอะมากเลยครับดู ลูกหอยนะครับนี่ นี่นะครับ ลูกหอยนะครับ หอยโข่งเอามาปล่อยไว้ ทำไมมันเกิดหอยแบบนี้ น่าจะไม่ใช่นะครับนี่ครับตัวนี้เอาไปปลูกได้ได้เยอะได้ ได้หลายกอเลยครับเพราะว่ามันนู่นไปถึงนู่นเลยนะครับ เอ๊ะลูกหอยอะไรนะ หอยคันหรอไม่รู้ ต้องหาแม่มันก่อนนะครับ มันติดมากับบัวเปล่าไม่รู้ครับแต่ หอยโข่ง หอยโข่งที่ผมปล่อยนะครับที่มันฟักมาก็เป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆหอยคันนะครับตัวเล็กๆนี่นะครับ อันนี้เป็นลูกหอยนะครับ แต่ถ้าหอยหอยจุกเอ้ยหอยขมเนี่ยมันจะ ออกอีกแบบหนึ่งแต่ผมเคยเอาหอยขมมามาปล่อยนะครับ เดี๋ยวต้องถ่ายน้ำดู ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ลูกหอยเต็มเลยเพิ่งเพิ่งงัดดูเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ ตัวนี้ วิธีที่เอาไหล ไปปลูกนะครับ เราก็สามารถมาเพาะถ้าเรามีที่นาตื้นๆมีน้ำพอดีพอดีเรามาเพาะขยายแค่เดือนเดียวนะครับ มันก็เลื้อยได้ หลายเถานะครับ แต่ถ้ามันมีดินแล้วมันก็จะ ฝังลงดินแต่สำหรับปูผ้ายางแบบนี้ ถ้าเราจะได้พันธุ์เยอะๆนะเราก็สามารถปูแบบนี้นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับคือหว่านเมล็ดนะครับ เมล็ดที่สุกแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมขอดูหอยตัวนี้อีก ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหอยอะไรนะครับ นี่เกิดเต็มเลยนะ เป็นหอยคันหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าหอยคันนี่ต้อง ไม่กล้าปล่อยน้ำออกแถวนี้นะครับเดี๋ยวลงสระนะครับ แต่ผมจำได้ว่าเอาหอย หอย หอยโข่งนะครับหอยโข่งกับ หอยจุกมามาลงนะครับ หอยขมนะเนี่ย นี่ครับ นี่หอยขมยังรูอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ้าวจบจับโดนกบครับ เดี๋ยวผมของมหา ถ้าลูกหอยขมไม่ใช่แบบนี้นะครับลูกหอยขมมันจะเป็น หอยเลยเป็นลูกหอยเลยนะครับ นี่ตัวนี้ตายหมดแล้วเหลือแค่ใน ตะกร้านะครับเนี่ยเป็นปุ๋ยเลยนะครับตรงนี้ เป็นปุ๋ยปุ๋ยที่ ที่เน่าจาก แหนแหนแดงเห็ดฟางงอกแล้วครับยังไม่ได้เอาเชื้อมาลงเลย งอกแล้ว นะครับยังไม่ได้เอาเชื้อมาเหน็บเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมพา ทุกคนไปดูนะครับจากที่เพาะ ที่เพาะจากเมล็ดนะครับ คือเรา เอาเมล็ดมาเลยนะครับเอาเมล็ดที่เป็นมันสุกนะครับ ไปเห็นข้างทางหรือว่าตามสระนะครับก็ไปเด็ดมาหรือว่าบางที่เขาก็ห่วงนะครับก็ไปขอเข้ามานะครับ เขาไม่อันนั้นหรอกครับเขาให้อยู่แล้วแหละครับเม็ดสุกนะครับ มาสัก สี่ห้า สี่ห้าอะไรช่อเป็นช่อนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนี่ อันนี้อันนี้เป็น อันนี้เป็น บัวแดงนะครับบัวแดงคือ ผมเอาเง่ามานะครับตอนนั้น ถ้าเรานะครับผมจะอธิบายนิดนึง ถ้าเรา มีนาหรือมี สระน้ำที่น้ำตื้นๆนะครับประมาณสักไม่ถึงคืบนะครับ ก่อนหน้าฝนนะครับถ้าเราขี้เกียจปลูกนะครับ เราสามารถไปเอาเง่ามาเอาน้ำแฉะๆหรือว่าดินเปียกนะครับ ถ้าจะปลูกเง่านะอันนี้บัวแดงครับ เราเอาบัวแดงเนี่ยสมมุติว่าจะปลูกบัวแดงเอาเง่ามาโยนลงเลยครับโยนลงในเลนหรือว่าดิน น้ำเปียกๆนิดๆนะครับไม่ถึงคืบนะครับประมาณนั้นหรือคืบหนึ่งก็ได้นะครับประมาณนั้น โยนเง่าลงเลยครับเนี่ยงอกแล้วนะครับ โยนไม่ถึงเดือนก็งอกแต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมเอา ดินกั้นไว้นะครับ ส่วนเม็ดบัว นี่ครับไอ้ตรงนี้เป็นเม็ดบัวที่ผมเอามาหว่านนะครับ ตอนนั้น น้ำแค่ประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตรงที่มันตื้นๆเป็น มันดินมันจะไม่เสมอกันนะครับมันจะคลองนี่มันจะ เป็นแบบ คลื่นเป็นลูกระนาดไปมันจะไม่เรียบเสมอกันมันจะมีตรง เป็นแอ่งน้ำเป็นเลนนะครับ ผมก็ได้ทำการหว่านนะครับนี่นะครับ อันนี้หว่านเมล็ดนะครับ ประมาณ ตอนนั้นประมาณสักตีไปสักเดือนหนึ่งนะครับมันก็ มีใบมีอะไรออกมาแล้วนะครับตอนนี้มันก็สู้กับน้ำมันพยายาม อะไรล่ะเขาเรียกว่ายืดตัวยืดตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอทางนั้นล้นนะครับ แต่ว่าผมไอ้ลูกหมามันดื้อนะ ไม่อยากให้ล้นครับเดี๋ยวผมว่าจะเติมน้ำลง ถ้าล้นปั๊บเดี๋ยวดินตัวนี้จะพังครับ เดี๋ยวต้องเอาท่อมาวางแล้วไม่งั้นล้นเดี๋ยวดินพังตัวนี้แน่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นเม็ดนะครับผมหว่าน หว่านทั่วไปนู่นเลยครับแล้วมันจะงอกเป็นจุดๆเลยนะครับเห็นไหมเหมือนเหมือนปลูกเลยนะครับสังเกตดูนะครับ หนึ่งจุดนะครับผมจะหว่านเป็นจุดๆนะครับตรงไหนที่มีน้ำมันก็งอกก่อนนะครับหนึ่ง สองนะครับ เราหว่านแบบไม่ต้องเสียดายนะครับเมล็ดบัวที่เราไปเก็บมา ข้างทางหรือว่าตรงไหนที่เขาปลูกนะครับ ผมชอบ เป็นคนที่ชอบกินเม็ดบัวมากนะครับ ผมชอบกินเม็ดบัวทั้งอ่อนทั้งแก่แบบแล้วบางทีเอามาต้มกินอร่อยผมก็เลยเอามาปลูกนะครับนี่ ตัวนี้ก็งอกแล้วนะครับ นี่นะครับผมพาดูนะครับสำหรับคนขี้เกียจนะครับ ถ้าคิดจะปลูกนะครับนี่ปลูกแบบนี้เลยแต่ถ้าช่วงนี้นะครับ หน้าฝนแล้วน่าจะหว่านไม่ทันนะครับเพราะว่าน้ำเริ่มดันขึ้นนะครับ ต้องหว่านประมาณสัก ช่วงถ้า ช่วงหน้าฝนไอช่วงก่อน ฤดูฝนนะครับ ถ้าเรามี น้ำ เติม ในคลองที่เราคิดจะปลูกนะครับเราก็สามารถสูบน้ำเข้านิดหนึ่งให้ดินเปียกๆนะครับ แล้วเราก็เอาเมล็ดพันธุ์หว่านลง พอมันงอกนิดหนึ่งเราก็เติมน้ำไปนิดหนึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนั้นถ้าผมไม่ปิดตรงนั้นก็ไม่งอกเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนะครับ ก็เลยกั้นตรงนี้เนี่ยบัวงอกแล้วครับเป็นจุดไอ้ลูกหมาไปดื้อแล้วไปเล่นแล้วก็กัดกันนะ นี่นะครับ มันจะงอกแบบสลับเหมือนฟันปลาเลยครับซิกแซกซิกแซกไปนะครับก็ดูสวยเหมือนกันนู่นครับ ก็จะงอกแบบสลับเห็นไหมจุดตรงนี้ตรงนี้เยื้องไปนู่นนะครับเห็นไหม นะครับมันก็จะงอกแบบเหมือนเราปลูกนะครับเหมือนเราตั้งใจปลูกแต่ผมใช้เมล็ดหว่านเอานะครับนี่ ส่วนตัวนั้นผมไม่เอาออกนะครับเป็นผักบุ้งแก้วนะครับตัวนี้อนุรักษ์พันธุ์ไว้หายากมากตอนนี้ เมล็ดพันธุ์นี่หาซื้อไม่ได้เลยตอนนี้นะครับต้องสั่งนะครับ นี่ครับ งอกเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ ผักบุ้งแก้วแต่มันขาดปุ๋ยนะครับตอนนี้ นี่ครับบัว ครับผมนี่ เป็นจุดนะครับสำหรับคนที่ คิดจะปลูกนะครับ ผมก็ได้แนะนำประมาณนี้นะครับคนที่อยากจะปลูก บัวหลวงนะครับหรือบัวแดงนะครับ บัวแดงบัวแดงจะปลูกง่ายนะครับเพราะว่า เราเอาเง่าหรือ เง่าของบัวแดงหรือกับบัวหลวงนะครับเอ้ยบัวบัวแดงเนี่ยครับเราเอาเง่ามาโยนลงเลยแต่ถ้า ถ้า เราไปดึงกอที่มันเป็นในนั่นมานะครับเดี๋ยวมันจะ อะไรล่ะมันมันจะยากอันนี้เป็นนี่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นบัวแดง อันนี้ผมเอาเง่ามานะครับ ช่วงหน้าแล้ง พอโดนฝนปุ๊บมันจะ มีใบออกนิดๆหน่อยๆผมก็ ไปเอามือช้อนเอาขึ้นมานะครับแล้วเอามาโยนลงเลยครับ คล้ายๆเราเอาไป อะไรล่ะไปเพาะ ที่เขาเพาะขายนะครับที่เขาเพาะไอ้ บัวแดงที่เขาเพาะขายนะครับ เราไปเอาเง่าแบบนั้นก็ได้ครับ แต่แบบนี้เรามาโยนลงเลยเราก็มาล้างทำความสะอาด เผื่อมีไข่ปลงไข่ปลิงติดมานะครับเราก็ ล้างทำความสะอาดดูดีๆแล้วค่อยเอามาโยนลงนะครับ บางทีอาจจะมีพวก หอยคันพวกอะไรเกาะมาตรงนี้บางตอนนั้นงอกเต็มเลยนะครับพอดีน้ำมันฝนมานะครับจม เหลือแต่ฝั่งนู้นนะครับ น่าจะดันไม่ทันนะครับ เดี๋ยวอีกสองสามวันน่าจะโผล่นะครับ ถ้าไม่เน่า <laughs> ครับผม วันก่อนก็นี่มาถ่ายชมตรงนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นบัวแดงนะครับ ไม่มีเวลามา <laughs> สาง สางใบอ้อยอันนี้อ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะครับสางได้ตรงนั้นนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้สางใบเลยปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ <laughs> นี่ครับ นี่บัวแดงนะครับ อันนี้โยนเง่าเหมือนกันนะครับไม่ได้เอา เป็นกอมาปลูกนะครับนี่กำลังสวยเลยนะครับ อนาคตตรงนี้ก็ จะปล่อยหอยขมเหมือนกันนะครับ หอยขมกับกุ้งฝอยนะครับ แต่กุ้งฝอยผมก็จะปล่อยตรง ด้านหลังนะครับที่ผมถ่ายคลิปก่อนนู่นนะครับน่าจะจำได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นมะละกอสีทองนะครับปลากินให้อาหารเมื่อกี้เองมาอีกแล้วนะครับเป็นปลาทับทิมนะครับ ปลาทับทิม จะทำระบีเออทำที่เดินตรงนี้ นะครับทำไม่ทัน ดูกองน้ำจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ยังไม่ได้ทำ นะครับ ยุ่งกับงานเยอะเกินไปนะครับ นี่นะครับนี่มะละกอ สีทองเปลือกมันเป็นสีทองเลยนะครับลูกลูกของมันนะครับ ก็มีประมาณสัก เกือบเกือบสิบต้นประมาณสิบต้นประมาณนั้นนะครับแต่ยังไม่ได้ดูแลดีมากเท่าไหร่เห็นไหมยังแค่ยัง ก็ ถ้าได้พันธุ์เดียวก็จะเพาะพันธุ์นี้ขายนะครับเพราะว่ามันสวยมาก มันยังไม่สุกนะครับมันงอกเอ้ยมันออกมาปุ๊บมันจะเป็นสีทองเหลืองทองเลยนะครับสวยนะครับ อาจจะ ไม่ต้องรับประทานก็ได้หรือจะรับประทานแต่ถ้าปลูกเป็นไม้ประดับสวยมากครับตัวนี้ถ้าออกลูกมานะครับ ก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับ ครับก็ สำหรับวันนี้ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับ ปลูกบัวหลวง หรือบัวแดงนะครับ ก็เอาไปประยุกต์ไปประยุกต์ใช้กันแล้วกันนะครับก็สำหรับคน เป็นแล้วก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่า เรา จะเอาความรู้ ส่วนตัวหรือ แต่ละ ประสบการณ์นะครับก็คืออยากแชร์ให้ดูว่าเออปลูกแบบนี้แบบนี้สะดวกปลูกแบบนี้ง่ายนะครับก็อยากอยากบอกนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆถนัดทางไหนก็ทำทางนั้นนะครับ ไม่ต้องตามกันมากนะครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับขุดเอาเง่ามามันก็ขยายไวเพาะเมล็ดก็ต้องใช้เวลานะครับแต่ความง่ายของการเพาะเมล็ดคือเราไปเก็บมาแล้วแกะแกะเอาเมล็ดสุกหว่านลงเลยนะครับนั่นคือง่าย แล้วแต่มันจะงอกตรงไหนก็ปล่อยเขาคงงอกงอกไปนะครับก็โหลิ้นพันกันแล้วครับตอนนี้ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่องสวนเกษตรงาแมคโครซิ่งนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ไม่ต้องแชร์ก็ได้ แค่สับตะไคร้ลงหม้อปรุงเครื่องแซ่บๆให้ผมก็พอนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม